เฮ้ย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 มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมียว Channel นะครับ เป็นช่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับแมวนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่เกม Deceit นะครับ ตอนนี้ผมมาเล่นกับน้องๆผมนะครับ แนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมไฟ
งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตื่นมาแล้วนะครับ อยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ นี่มันกล่องพยาบาลนี่หว่า กระตุกว่ะ มันแหลกแบบนี้ มีคนยิงกันนะ เฮ้ย มีเสียงคนเดินมาผมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ใกล้ๆด้วย อยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูนะครับ ไหนอยู่แถวๆนี้แหละฮะ เฮ้ย นี่เลือดฮะ เราไม่ได้เป็นนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่เฟลนี่หว่า ฮัลโหล ฮัลโหล เฟล
รอครับเหรอ
ฮัลโหล เฟล ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่า น้องพูดดิ ไม่ได้ยินเลย
ปล่อยเรียกว่าเป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ย ใคร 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 เฮ้ย ลูกซองว่ะครับ เฟียวเฟียวยืนที่ไหน
ใครเป็นใครเป็น
ไม่ได้เป็นครับ ไม่ได้เป็นครับ
อาจารย์เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น
ฮะอาจารย์เป็นนะ
เอ้ยเอ้ยไม่ได้เป็น
เฮ้ยใครก็ได้มาดื่มเลือดโชว์แล้ว
เนี่ย เห็นไหมดื่มไม่ได้ เฮ้ยอันนี้เป็นหรือเปล่าอันนี้เป็นหรือเปล่า
ยิงมัน
เฮ้ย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 มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
ให้อะไรกูสักอย่างเถอะขอร้องล่ะ
อยากได้อะไรล่ะ
ลูกซองไง
ไม่มีอะไรเลย
ไอ้ตันไปอ่ะเปล่า
ไม่ได้เป็น
นี่น่า
นี่น่าเหรอ
กระตุกว่ะ แลกเลย
ขอดิ นี่น่าเอ็งเป็น ไม่ได้แดกหรอก
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงไอ้เฟียวไฟมีคนยิงไอ้เฟียว
ที่ไหนที่ไหน
ลูกซองก็ไปแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ผีมันคุยกัน
ไอ้ตันเป็น ไอ้ตัน
พี่ไม่ได้เป็น
ยางดำโอ้ ยางดำจ้า
เฮ้ยมีคนกินเลือดเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่อย่าตามผมมานะไม่ พวกมันเป็นพวกมันเป็น
เดี๋ยวฟิว
โอ้กระจอกอะกระจอกอะ
โอเคตายตาย
ไม่ทันเหรอ
เขาไปสองตัวน่ะ
เกาะกลุ่มกันไว้เฮ้ย พวกมันเป็นพวกมันเป็น
กระสุนอยู่ไหนแม่ขอกระสุนหน่อย
ตัดไปหาก่อนไปหากระสุนดีกว่า
ไปบันไดไปบันได ไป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 
โอ้ยไปทางไหนเนี่ย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอบันไดแล้วเจอยังพวกไฟเจอยัง
เจออะไร
โอ้ย บันไดไง
เจอแล้ว
โอ้ปลอดภัยแล้วฮะ
เจอเครื่องสแกนแล้ว
กระสุนลูกซองอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยผมยิงปืนนะ
โอ้ยมีคนมายิงอะไรอยู่ใกล้ๆกัน
เอาไฟ เอาเลยเอาเลยเออเฟี้ยวเอาเลย
เอาไปตรวจคนอื่นเอาไปตรวจ ไม่ต้องมาตรวจกูมันเป็น
นั่นแหละพวกมันเป็นนะพี่ว่า
ตั้นเป็นด้วยนั่นแหละ
พี่ไม่ได้เป็น
ตรวจได้ตันดูนะ
เนี่ยลูฟี่เป็นหรือเปล่านะครับ
ลูฟี่อีกแล้วนายมีเครื่องสแกนมั้ยนายสแกนเราดิ
มีเนี่ย
เออมาสแกนเรามาสแกนเรา
เฟี้ยวไปสแกนดิเฟี้ยว
อยู่ไหนนายอยู่ไหนเราอยู่เนี่ยเราอยู่ไอฟู
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงเนี้ย
เราอยู่ไอฟู
เนี่ยตรงนี้
สแกนเลยเพื่อน หาศูนย์ก่อนหากระสุนก่อน เป็นว่าเป็นวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นว่าไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ลูฟี่กับ ลูฟี่กับ
อ๋อตื่นมาแล้วครับ ตื่นมาเป็นผู้หญิงนะครับเสียงเป็นผู้ชายเลยครับ ต่อเลยต่อ โอ้ตามเมื่อกี้ไม่น่าแพ้เลยโอ้ กระจอกอ่ะตัวเองอ่ะกระจอก
แล้วนี่ใครเป็น
บอลเขาดินมาคุยป้าบอล
ฮัลโหลครับสวัสดีครับใครเป็นครับ
ครับ ไม่รู้ครับ
ผมเป็นครับ
ยิงดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ยพูดเล่นครับ
โอเคแล้วไป
เกาะ ไปเซลฟี่ใครดีครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้อะไรไม่รู้นะฮะ บอกให้เฟี้ยวเซลฟี่หน่อยดิ เฟี้ยวเซลฟี่หน่อยเฟี้ยว ใช้ไงวะกล้องนะครับ ใช้ไม่เป็นครับ เออ ไปต่อวะเนี่ย <laughs> ก็เดินหนีสิครับรออะไร
ฉากน่าสงสัย
อะไรนะ
เสียงน่ารัก
เราเป็นคนจริง
ไม่เชื่อ
เชื่อใจเราได้ เฮ้ย ดูดิเลือดหาย
พระที่แล้วเราตั้งชื่อไปตัดพี่ตัดน้องอ้าวอยู่ใกล้กูเลยนี่หว่าเอ้ยเฮ้ยกูวิ่งแล้วเอ้ยเฮียอยู่ข้างบนนี่หว่า
เฮ้ยผีอยู่ข้างบน เกมผีอยู่ข้างบน
ไปไป
แตก
ตามมา เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้อะไรเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ใครเป็นอ่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยเกือบแตก
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
ผมอยู่ข้างล่างครับ หาผมหน่อยดิ
ตกใจไปเลยครับเมื่อกี้วิ่งผ่านผมเลยครับ
ใช่เหรอผีเหรอ นี่อยู่นี่นี่เพื่อนเพื่อน
ครับผม
ใครหายไปวะอเล็กอเล็กอเล็กหายว่ะ กูว่าอเล็กเป็นละตัวหนึ่ง
เกือบโดน
แล้วแต่เขาได้ใส่เสื้อดำแดงว่ะ
ใส่เพื่อน
เออ
เขาได้ใส่เสื้อแดงแดง
เออเมื่อกี้วิ่งผ่านพี่ไปอะ
เฮ้ยใครเก็บฟิวไปวะเฮ้ย
โอ้ย
ปอนหรือเปล่า
มืดตึ๊บเลยครับ
ปอนเก็บฟิวไปหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยบันไดมาแล้วไปบันไดบันไดไฟบันไดไฟไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้เป็น
เฮ้ยเฮ้ยออกไปแล้วออกไปแล้ว ไม่น่าใช่น้องผมนะครับเพราะตัวเมื่อกี้มันเป็นตัว
อเล็กอเล็กตายยังอ่ะ
DLC นะครับ เคยเห็นดี
ไอ้อะอเล็กอยู่นี่
ก็น่าจะนะครับ Black Panther นะครับเออนั่นแหละตัวเหมือน Black Panther เลย เนี่ย
นี่เครื่องสแกนอยู่นี่
เฮ้ยนี่นี่นี่
อเล็กมานี่หน่อยเพื่อน
เสือดำเป็นหรือเปล่าครับ
ลิซ่ามากับใครเปล่าอ่ะ รอเลยอ่ะยิงงี้อเล็กเนี่ย
เอา
เป็นเขาเป็นผมสแกนแล้ว
เหรอไฟเป็นเหรอ
ไฟไม่ได้เป็นหรอ
โอ้ไฟเป็นเหรอนี่ ดัดพี่ดัดน้องนะฮะ <laughs> เฮ้ยใครดื่มเลือดอะเมื่อกี้ข้างๆหูเลย
ใช่หรอ
ไฟไม่ได้เป็นหรอ
อี
เฮ้ย
ว่าไงครับน้องปอน
เสือขาเป็นหรือเปล่าครับเสือขา
เอ้ย
เป็นหรือเปล่าครับ
น้องปอนมีอะไรล่ะครับ
เฮ้ยโอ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 ้ย
เออเนี่ย
แกเป็นเหรอครับน้องปอน
อุ้ย
น้องปอนใครเป็นนะ
วิ่งวิ่ง
มันไม่ได้เป็นอะเขายิงทำไมอู้
วิ่งวิ่งวิ่ง เออวิ่งวิ่งโอ้ยมาแล้
จะหนีไปไหนไอ้ KFC
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ผมไม่อร่อยหรอกผมไม่อร่อยหรอก
ใช่เหรอไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
ว่าอยู่แค่เนื้อเหนียวเหนียว
<laughs>
เออแต่ KFC มันจะไม่อร่อยได้ไงวะทอดค้างคืนเหรอ
ใช่ใช่ค้างคืนฮะ
เหี้ยเอ้ยว่าแล้ว
Stay back. I'm taking this.
ไปไปเอาไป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 อย่ายิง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 ดิ มาตามมาตามมา
I'll take this.
โอ้ไฟมาแล้วครับไปต่อครับ
เฮ้ยมองหน้าเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ
หน้า
เฮ้ยโอ้โห
เจ้าทีจำเป็นวะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับยังไงก็ไปติดตามต่อใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ